พอใจชาแนล ร่วมกับ เจนี่ฟู้ด เสนอ
อ่าพอแล้วเดี๋ยวไปลมไปแรง
มันดีนะ
พอแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบายซ่า
ไปซ่าไฮเฮ
อากาศร้อนๆอย่างนี้นะฮะมาหากับพวกเรานะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ครับผม
หาเพื่อสุขภาพหากับเจนี่ฟู้ดนะครับ วันนี้ก็มีพี่หน่อยมาด้วย
ครับสวัสดีครับ
อ่า ก็รับชมได้กี่ช่องทาง
สองช่องทาง
มีช่องไหนมั่ง
พอใจชาแนล
อ่า
หรือว่าดูทางท้องท้องไลน์อะไรเนี่ย
ออนไลน์ท้องไลน์นะเมียพี่แล้ว
เออ ออนไลน์
ออนไลน์
ครับผม
เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท พอใจชาแนล ดอท คอม
ครับผม
นะครับก็สนใจอยากสั่งซื้อเจนี่ฟู้ดนะครับสั่งช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีส่งถึงบ้านเลยนะครับ
ครับผม
หรืออยากสอบถามพี่หยองโดยตรงนะฮะศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้านะครับ
ครับ
รักสุขภาพห่วงสุขภาพหันมาดื่มเจนี่ฟู้ดกันนะครับ
ครับผม
ของเราดีมีอยู่ที่พอใจชาแนลไม่เชื่อลองสั่งไปทานดูนะครับ
อืม
อ่ารายการของเราร้อนๆนี้หาไว้ก่อนดีกว่าพี่หน่อย
ดีครับ
อ่าช่วงแรกช่วงแก๊กซ่า
ฮาเฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เนี่ยแก๊กแรกเขาบอกนกพูดได้พูดได้จริงป่ะ
พูดได้จริงดินกก็พูดได้อยู่แล้ว
พูดได้นกอะไรพูดได้นกเอี้ยงนกแก้ว
นกฉัตรชัยนกสินใจไง
โอ้โห
พูดได้ทั้งคู่เขาไม่ได้เป็นใบ้
นั่นดารานะผมเมียกัน
อ๋อนั่นคน
เออที่เกี่ยวกับนกพูดได้
เหรอ
ไปดูว่าเป็นนกอะไรมันพูดได้ครับ
อืมนกอะไร
นกอะไรไปดูกันนะครับ
เออคนสมัยนี้นะ
อืม
มันต้องอยู่ควบคู่กันไปนะคนจะมาใช้ชีวิตอยู่ในโลกเนี้ยมันจะใช้ชีวิตอยู่เฉพาะคนอย่างเดียวไม่ได้นะ
ใช่ต้องมีควบคู่กันไปสัตว์
มันต้องมีเออมีสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนอย่างเงี้ย
มีหมูหมากาไก่แล้วแต่เราจะชอบอะไรก็เลี้ยงกันไปได้
เอ้ยทำไมเขาไม่ไปเลี้ยงพวกตุ๊กแกเลี้ยงจิ้งอะไรพวกนี้นะเขาเลี้ยงบางคน
ตุ๊กแกไม่ต้องเลี้ยงมันมาเอง
นะฮะ
มาเกาะตามส้วมตามอะไรข้างบ้านเรา
เออใช่แต่บางคนก็ชอบเลี้ยง หมู แมว <laughs> มาเลี้ยงหมู
ใครจะเลี้ยงหมูอ๋อมีเยอะแยะ
เลี้ยงไว้กินเลี้ยงไว้กิน
แถวนครปฐม
แต่นี่มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งก็ชื่อกุหลาบคุณกุหลาบ
อืมใช่
เขาไม่อยากเลี้ยงอะไรหรอกแต่มีอยู่วันหนึ่งเป็นวันเกิดของแกไงก็มีคนแบบซื้อนกแก้วมาให้แก
อืม อ๋อ
นกแก้วพูดได้เงี้ย
อืม
แกก็เลี้ยงไปนกแก้วตอนแรกพูดไปพูดมามันก็ดีนะพูดเพราะแกก็มีเพื่อนคุยมันก็เพลินดีนะแต่พอเลี้ยงไปนานไอ้นกคำนี้ไอ้นกตัวนี้มันพูดจาเริ่มหยาบคาย
อืม เอา
พูดไปด่าไปเริ่มพูดแต่คำหยาบคายคุณกุหลาบก็ไม่รู้ทำไมก็พยายามสอนนกตัวนี้ให้พูดจาไพเราะเพราะพริ้งหาเพลงแบบว่าคลาสสิกหาเพลงแบบเออนุ่มนวลมาเปิดให้มันฟัง
อ๋อ
นิสัยมันก็ยังก้าวร้าว
อุ้ย
ก็เลยหาเพลงแบบเออชั้นสูงให้มันฟังเพลงไทยเดิมมันก็ยิ่งก้าวร้าวหนักกว่าเก่าเขาอีกคุณกุหลาบก็ไม่รู้ทำมันก็พยายามพูดมาดีมันก็ไม่สนใจพูดไปด่าไปยายกุหลาบอย่างงู้นด่าอย่างนี้
แล้วทำไงอ่ะ
ยายกุหลาบนี่ก็โมโหมากเลยก็บางทีกระตุกขาพูดจาอยากก็กระตุกขานกมั่งตีนกมั่ง
อืม อืม
ยิ่งตียิ่งกระตุกยิ่งกระตุกยิ่งตีมันก็ยิ่งพูดจาหยาบคายยายกุหลาบรู้ทันก็เลยโมโหมากเลยไอ้นกบ้ามันตายเถอะก็จับนกเนี่ยเปิดตู้เย็นแล้วยัดใส่ไปในช่องแช่แข็งแล้วก็ปิดเออช่องฟิตเนี่ย
ช่องฟิต โอ้โห
ใส่ช่องแช่แข็งเลยแล้วปิดประตูเลยปิดประตูแล้วตัวเองก็เดินไปทำนู่นทำนี่สองชั่วโมงกว่าอุ้ยตายแล้วลืมไปว่านกอยู่ในตู้เย็นอยู่ในห้องแช่แข็งสงสารมันป่านนี้มันคงตายแล้วมั้งก็รีบวิ่งไปเปิดประตูพอเปิดประตูได้
ทำไง เอ้ยตาย เอา เออ
นกเดินแบบโซซัสโซเซมาเกาะที่ขามาเกาะที่แขนคุณกุหลาบอะ
อืม
คุณนายครับนกพูดนะคุณนายครับผมขอโทษ
เออ
ต่อไปผมจะไม่ทำอะไรผิดแล้วจะไม่พูดจาหยาบคายอีกแล้วยายกุหลาบเห็นนกสำนึกตัวบอกนี่เจ้านกแก้วต่อไปฉันก็จะไม่ทำอะไรเธอรุนแรงขนาดที่ตัวเองพูดกับนกก็ยังพูดไม่ทันจบไอ้นกก็เลยหันมาบอกคุณนายครับคุณนายอย่าเพิ่งพูดอะไรต่อให้ผมถามอะไรคุณนายสักนิดได้ไหมครับ
เออ
คุณกุหลาบบอกก็ได้สิจ๊ะเธอจะถามอะไรไอ้นกแก้วถามว่าแล้วไอ้ไก่อะที่มันโดนแช่อยู่ในช่องฟิตจะมันทำผิดอะไรครับ
อ๋อ ไก่แล้วก็แทบไม่กิน
นกไม่รู้
เออตายแล้ว
นกนกไม่รู้
เออคงกลัวกลัวแค่โดนแค่แขนย่างไก่อะนะ
ตลกนะผมมาเล่าอะไรตลก
อืม
เกี่ยวกับนกนะ
ครับผม
มันเป็นเรื่องเล่านะครับเรื่องที่สองได้บอกเกี่ยวกับเกาะพี่หน่อย
โอ้ เกี่ยวกับเกาะนี่ผมชำนาญเลย
แล้วทำไมชำนาญอ่ะ
เมื่อสองวันนี้พาเมียไปกินข้าวที่เกาะมา
โอ้โหได้เปลี่ยนบรรยากาศ
ครับผม
กินข้าวที่เกาะเกาะสมุยป่ะ
เกาะกลางถนนดิ
เกาะ
มันตื่นเต้นเร้าใจดี
<laughs> ยังไง
กินคำลุ้นคำ กินคำลุ้นอีกคำนึง
รู้อะไร
รถนะดิสิบล้อจะเฉียวเอาเมียไปกินเลยดิ
โอ้โห นี่เขาบอกเกราะเหล็กเกราะเหล็ก
เกาะเหล็ก
อ่า
คืออะไรเกาะเหล็ก
ไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันครับเกาะเหล็กนะครับ
ผมมีนิทานขำๆอยู่เรื่องหนึ่งนะ มีพระราชาอยู่องค์หนึ่ง
อืม
เป็นพระราชาที่อายุมากแล้ว
โอ้
บังเอิญนี่ไปได้เมียเด็ก
โอ
อ่ะคนเราพอได้เมียเด็กก็เกิดความรักความหลงไง
้ อ๋อ
ก็หวงเมียมากเลยทำยังไงนะเพราะว่าจะต้องเดินทางไปต่างเมือง
อืมอืม
เป็นเวลาเจ็ดวัน
เออ
แล้วเกิดเอาเมียไว้ที่เมืองเนี่ยเกิดใครมาทำอะไรเมียเขาเนี่ย เขาจะต้องเสียใจแน่ นึกขึ้นได้เฮ้ย
อ๋อ
มีวิธีแล้ว
ทำยังไง
สั่งทำเลยเลยเกาะเหล็ก
อืม
หรือเรียกอีกอย่างกางเกงในเหล็ก
โอ
ให้เมียใส่ไว้เลยถ้าใครมามีอะไรกับเมียปุ๊บมันจะตัดขาดชุบทันที
้ โอ้อัตโนมัติเลย
นี่ไงเก่งไงความคิดดีไหม
สุดยอด
อ่าก็ทำเสร็จร้อยปั๊บเนี่ยก็ให้เมียอยู่ที่เมือง
อืม
สั่งทหารไว้แปดคนพร้อมมหาดเล็กอีกหนึ่งคนให้ดูแลเมียเขาให้ดี
อืม อืม อ่าฮะ
ใครไปทำอะไรเมียเขาเนี่ยเขาจะจัดการตัดหัวทุกคน
เออ
ทหารบอกไม่มีปัญหาครับผมจะดูแลให้ดีที่สุดครับ
เออ
ไปเลยครับเจ็ดวันพอครบเจ็ดวันก็กลับมาเมือง
กลับมา
ถามว่าเป็นไงบ้างทุกอย่างเรียบร้อยไหม
ปกติเปล่าเออทำไง
ปกติไม่ปกติต้องพิสูจน์
ฮะ
ทั้งหมดแก้ผ้าออกให้หมดไปเอาละเอาเขาแก้ผ้าหมดเลย
อุจอด
แปดคน
อืม
มหาเล็กคนแก้หมดเลย
อืม
ที่น่าตกใจรู้ไหม
ทำไม
ทหารแปดคนไอ้นั่นหายหมดเลย
เอาแล้วแสดงว่าไปมีอะไรกับมเหสี
โอ้โห แต่มหาเล็กยังอยู่คนเดียว
เฮ้ย
พระราชาแบบโอ้โหตายแล้วไอ้ทหารไม่ไว้ใจไม่ได้
เออ
สั่งมหาดเล็กเลย นี่เดี๋ยวไอ้แปดคนเนี่ยเอาไปตัดหัวซะ
ดี
ส่วนแกน่ะดีมากไม่ทำผิดกฎฉันจะให้รางวัลแก ทองครึ่งกิโล ดีไหม มหาดเล็กพูดเลย
พูดว่าไง
หลอดละไลนั่นแหละล่ะ หลอดละไลนั่นแหละล่ะ
ลิ้นหาย
มหาดเล็กลิ้นหาย
แล้วสรุปแล้วมหาเล็กหนักกว่าเพื่อนนะ
หนักกว่าเพื่อน คุณกระต่ายที่เล่าขำจริงนะ
ขำฮะชีวิตเขาก็ขำ <laughs> อ้าวเราฮากันพอแล้วเดี๋ยวช่วงนี้พักดื่มเจนี่ฟู้ดสักครู่นะครับช่วงหน้าอย่าห่างโทรศัพท์นะฮะโทรมาเล่นเกมกับเราในช่วงแจกซ่าฮา
ครับ ฮาเฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
ด้วยมนต์ก็ต้องใช้วิชา จะรักไม่รักบอกมา ถ้ามีปัญหาก็ต้องเป่า
กระหม่อม
อนัตตปัจจเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโกอปติคือ
แม่
แง่เพลงใครเนี่ย
เพลงหน้าดังนะ
หัวหน้าดังทำไมไม่ดัง
ไม่รู้เลย
เพลงคุณหน่อยเอง
ไปหลีไปหลีเสียงก็เดี๋ยวก็เลยไม่ดัง
อ๋อหลีเสียง
ครับผม
เอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงแจกซ่าฮะ
ฮาเฮ
ก็ซ้ำย้ำเตือนกันเป็นประจำนะครับท่านใดโทรมาเล่นเกมกับเราและได้ของรางวัลภายในอาทิตย์นี้ขอสงวนสิทธิ์เป็นอาทิตย์หน้านะครับ
ครับผม
บ้านเลขที่หนึ่งโทรได้หนึ่งท่านเท่านั้นนะครับเราอยากกระจายทั่วประเทศเลยนะครับอ่า
ครับ และสำหรับท่านที่ได้รางวัลภายในหนึ่งอาทิตย์ถ้าทีมงานเราติดต่อไปและท่านไม่ติดต่อกลับมา
ครับ
เราจะถือว่าท่านสละสิทธิ์และยึดของรางวัลกลับนะครับ
โอ้โหถูกต้องไว้แจกคนอื่นนะครับ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวไปชมกติกาและของรางวัลกันก่อนเลยนะครับ
ครับผม
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะทำการคัดเลือกผู้ร่วมเล่นเกมโดยการเตรียมลูกปิงปองทั้งหมดสิบลูกซึ่งลูกปิงปองแต่ละลูกจะมีหมายเลขตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าจากนั้นพิธีกรจะทำการคละลูกปิงปองทั้งหมดแล้วสุ่มหยิบขึ้นมาเพียงหนึ่งลูกหากหมายเลขที่ปรากฏบนลูกปิงปองตรงกับเลขใดเลขหนึ่งในบ้านเลขที่ของคุณคุณก็จะมีสิทธิ์โทรเข้ามาร่วมเล่นเกมกับทางรายการของเราได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมดสิบแผ่นป้ายภายในสิบแผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ห้ากล่อง กล่องเล็กอีกห้ากล่องเราจะทำการคละแผ่นป้ายทั้งหมดแล้วเลือกมาเพียงสามแผ่นป้าย พิธีกรจะเปิดเฉลยให้หนึ่งแผ่นป้ายและคุณผู้ชมทายต่ออีกสองแผ่นป้ายว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หากตอบถูกทั้งหมดคุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัลหนึ่งครั้งและแผ่นป้ายรางวัลทั้งห้าใบมีรางวัลดังนี้ค่ะกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่สองกล่องมูลค่าสี่ร้อยห้าสิบบาท พวงกุญแจที่ระลึกจากสโมสรพรีเมียร์ลีกชื่อดัง เงินสด หนึ่งพัน บาทเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กมูลค่า สองพันสองร้อย บาทและถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่นรับไปเลยเงินสดจำนวน สองพัน บาทเริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้า
เอาละครับล้วงเลยนะพี่หน่อยล้วงครับ
ครับผม
อ่าล้วงอ่าล้วงเอาไป
อันไหนไหนอ่ะ
อ่าล้วงล้วง
ไหนไหนไหนคุณ
อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวล้วงให้ตรงอย่ายื้อ
ไม่ได้ยื้อตาไม่ดี
โอ้ตาไม่ดี
อ๋อนี่นี่นี่
อ่าล้วงเลยนะฮะเอาจะได้เลขอะไรนะครับอ่าชูไว้พี่หน่อยเลขอะไรครับ
ครับผม หกครับ
เลขหก อ่าเลขหกนะครับท่านใดมีเลขหกในบ้านเลขที่นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะฮะส่วนใดส่วนท่านใดไม่มีอย่าโทรเสียเวลาเปลืองตังค์ท่านด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
อ่ะเลขหกนะครับโทรเข้ามาเลยนะครับ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับถ้าอยากสุขภาพดีก็สั่งเจนี่ฟู้ดช่วงนี้ทีมงานหยองลูกหยีส่งถึงบ้านเลยนะครับ
ครับผม
หรืออยากคุยกับพี่หยองก็ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้านะครับมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
รุ่งทิพย์ค่ะ
ลุงทิพย์บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งหกศูนย์ค่ะ
จังหวัดครับ
ชัยนาทค่ะ
ชัยนาทอ่ะผมมาจากชัยนาทด้วยเล่นเลยนะครับคุณลุงทิพย์โทรครั้งแรกครับป่ะเนี่ย
โอ้โห
ครั้งแรกค่ะ
ขอให้ได้ขอให้ได้อ่ะป้ายแรกครับเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่นะครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องใหญ่หรือเจนิฟูดกล่องเล็กครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กเล็กไหม
ขอให้เป็นเจนนิฟูดกล่องเล็กนะครับ
เล็กก
ไม่ไม่มีใคร็เลยครับผม
เป็นกล่องใหญ่คุณลุงทิพย์ไม่ได้นะครับวางสายให้สนิทด้วยพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะขอบคุณมากสวัสดีครับครั้งแรกเลยนะฮะพี่น้องจากชัยนาทคุณลุงทิพย์นะครับ
ครับผม
อ่ะโทรเข้ามาได้เลยนะฮะศูนย์ สอง เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับมีเลขหกในบ้านเลขที่เท่านั้นนะครับไม่มีอย่าโทรมาเสียเวลาเปลืองตังค์ท่านด้วยนะครับ
ครับผม
มาแล้วพี่หน่อยถามนี่ใครมาจากไหน
สวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
เกษณีค่ะ
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
หกสิบสามค่ะ
หกสิบสามนะครับอยู่จังหวัดอะไรครับ
โคราชค่ะ
โคราช
โคราช
อำเภออะไรครับเนี่ย
นนทไทยค่ะ
โนนไทยบ้านเกิดผมเลยเบาเสียงทีวีด้วยนะเสียงเด็กข้างๆมันเสียงดังนะ
ค่ะ
อ่ะเล่นเลยนะ
ครับครับ
ค่ะ
โนนไทยนะครับอ่ะป้ายแรกครับ <coughs> เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กนะครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
เล็กหรือใหญ่ครับ
กองเล็กค่ะ
กล่องเล็กกล่องเล็กกล่องเล็ก
ขอให้เป็นเจนิฟูดกล่องเล็ก
อ่า ป้ายสุดท้ายพี่หน่อยถาม
ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ค่ะ
ขอให้เป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่นะครับป้
กล่องใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ไหมอ้อ
อง
เอาละคุณโชคดีนะครับป้ายรางวัลของเรานะครับเจนิฟูดหนึ่งถึงห้าป้ายไหนครับ
หนึ่งค่ะ
ป้ายหนึ่งนะไม่เปลี่ยนใจนะ
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนโอเคเปิดเลยไม่เปลี่ยนนะครับ ได้แก่ตรับโอ้โห กาแฟนาโนคอฟฟี่ปรุงสำเร็จมูลค่าสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ หนึ่งอาทิตย์เราจัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
พิทยาครับ
พิทยาจากเพชรลีปะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ใช่แล้วหายไปนานเลย <laughs> บ้านเลขที่เท่าไรครับ
หนึ่งสามหกครับ
หนึ่งสามหกเนาะ
ครับ
อ่ะเล่นเลยนะพี่พิทยา ป้ายแรกครับอ่า เจนิฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่
ขอให้เป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่นะครับ
ใหญ่ใหญ่อ่าละ
เฮ้ย เอาละ
ป้ายสุดท้ายไปหน่อย
ป้ายต่อไปเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ครับ
ใหญ่
ขอให้เป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่นะครับ
ใหญ่หรือไม่อ้อย
เล็กครับผม
เป็นกองเล็กพิพิทยาไม่ได้นะครับขอบคุณมากวางสายสนิทด้วยสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
คุณอะไรครับ
คุณลูกดาครับ
มุกดาใช่ไหมฮะ
ครับ
จังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพอยู่ตรงไหนเนี่ย
เพชรเกษมครับ
เพชรเกษมที่เท่าไหร่ครับ
หกสิบสามครับ
หกสิบสามวัดม่วงหรือเปล่า
วัดม่วงครับ
โอ้ยบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
เก้าศูนย์เก้าทับสามหกห้าครับ
เก้าศูนย์เก้าทับสามหกห้าอ่ะเล่นเลยนะครับคนบางเดียวกัน
ครับผม
ไปแล้วครับอ่ะ เจนิฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
ใช่ครับ
เล็กนะ
ครับ
อ่ะเล็กเล็กเล็ก
ขอให้เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กนะครับ
เล็กอ๋อ
เป้ง
เป็นกล่องใหญ่ไม่ได้นะครับอ่ะพี่หน่อยเดี๋ยวช่วงนี้เรามาพักดื่มเจนิฟูดสักครู่ดีกว่านะ
ดีเหมือนกันครับ
อ่ะช่วงหน้ากลับมาแจ็คซ่าฮาเฮ
เป่ากระหม่อมถ้าไม่ยอมรักพี่ระวังให้ดีนะพี่มีคาถาไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องใช้วิชา จะรักไม่รักบอกมาถ้ามี
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เอาพอเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรง
ครับผม
เดี๋ยวจะเหนื่อยไม่ไหว
ไม่เนี่ย
เอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงแจกซ่าฮาเฮช่วงที่สองนะครับอ่ะ
ใช่ครับ ครับผม
มาแล้วพี่หน่อยมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
ละเอียดค่ะ
คุณ
เฮ้ย
คุณละเอียดนะครับ
ละเอียดค่ะ
ครับคนจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
อยู่ตรงไหนของกรุงเทพครับ
อยู่ประชาสงเคราะห์ค่ะ
อ๋อประชาสงเคราะห์นะครับอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
ประชาสงเคราะห์
หกสิบแปดค่ะ
ครับผมหกสิบแปดนะครับอ่ามาเล่นเกมมาแล้วครับ
มาหกสิบแปดอ่ะเล่นเลยนะครับ อ่ะ
อ่าป้ายแรก
อ่ะ
เจนิฟูดกล่องเล็กป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่เอาละ
ครับผม เอาละ
อ่ะ ป้ายสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะใหญ่นะใหญ่ใหญ่อ้าวเล็กก็โถ่เอ้ย
เล็ก นะครับ
ไม่ได้นะครับ
โทรเข้ามาเลยนะครับนะฮะ ร่วมเล่นเกมกับเรานะครับช่วงแจกซ่าฮาเฮนะครับ
ครับ โทรเข้ามาได้เรื่อยๆนะฮะ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับ
ครับผม
ถ้าอยากสุขภาพดีก็ดื่มเจนี่ฟู้ดกันนะฮะสั่งช่วงเวลานี้ก็ทีมงานหยองลูกหยีส่งถึงบ้านเลยนะครับ
นะฮะ
ถ้าอยากสอบถามพี่หยองอยากคุยพี่หยองก็ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้าอ่ามาแล้ว
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ชื่อคุณอะไรครับ
พี่เชษครับ
คุณพิเชษนะครับ
พี่เชษมาอีกแล้ว
จังหวัดอะไรครับ
นครปฐมครับ
นครถม
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
หกสิบสี่ทับเจ็ดครับ
หกสิบสี่ทับเจ็ดเมื่อวานเลขสี่เขาก็มีเมื่อวานก็โทรมาคุณพิเชษอ่ะ
หกสิบสี่ทับเจ็ดนะครับ ครับผม ฮัลโหล
อ่า
อ๋อเอาเอาเอามาเล่นเกมกัน
อ่า
อ่าป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องใหญ่หรือเจนิฟูดกล่องเล็กครับ
ใหญ่ครับ
ใหญ่นะขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่เอาละ
เอาละ
ไปสุดท้ายคุณพิเชษเจนิฟูดกล่องเล็กและเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
เล็กเล็กครับ
เล็กนะคุณพิเชษคุณพิเชษเล็กนะเอาละ
เอาละ
ถูกต้องครับอ่ะไปรางวัลของเรา
เอาละครับ
เจ
สองสามสี่ห้า
เจนิฟูดไหนครับ
เจนิฟูดไหนครับ
เบอร์เบอร์ห้าครับ
เบอร์ห้านะ
เอาละ
เบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้าเอาละนี่เป็นพวงกุญแจนะฮะสั่งตรงจากประเทศอังกฤษสองสโมสรดังเลยนะครับนี่พี่หน่อยถือไว้เอามาสองอันนี้ของลิเวอร์พูลสองอัน
ครับผม ครับนี่ลิเวอร์พูล
ของแมนยูหนึ่งอันนะครับ
ครับผม
อยากได้แบบไหนครับ
เอาแมนยูครับ
แมนยูนะอ่าแมนยูต้องอันนี้อยู่ที่ผมเลยนะครับโอเคเดี๋ยวจัดส่งไปให้นะครับอ่า
ครับผม
ครับโทรเข้ามาได้เลยนะฮะโทรมาเรื่อยๆนะครับ
โทรเข้ามาเลยครับนะฮะ
อ่าส่วนท่านได้หรือไม่ได้นะฮะวางสายสนิทด้วยสายต่อไปโทรเข้ามาลำบากมากเลยนะครับ
ครับผม
อ่ามาแล้ว
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ค่ะ ชื่อวิภาพรค่ะ
นิพาพรนะครับเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
นครราชสีมาค่ะ
โอ้อยู่อำเภออะไรครับเนี่ย
วังน้ำเขียวค่ะ
วังน้ำเขียวโอ้แปลกๆมาแล้วนะ
โอ้ นะครับบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหกอ่ะเล่นเลยมีหกนะครับ
ยี่สิบหกนะครับอ่ะ อ่ามา ไปไปแรกนะครับ
ค่ะ
อ่า
เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะคะขอให้ใหญ่นะครับใหญ่แล้ว
เอาละ
อ่ะป้ายสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะกล่องเล็กกล่องเล็กกล่องเล็กเอา
เอาละ
ละ ถูกต้องเลยทีนี้ของรางวัลของเรานะฮะเจนิฟูดสองเจนิฟูดสามเจนิฟูดสี่เจนิฟูดไหนดีครับ
เจนิฟูดสี่
เบอร์สี่ค่ะ
เบอร์สี่นะ
เอาละ
อ่ะขอให้เจอในพลนะครับ
จะได้ผลละสองพันเลยละ
นายพลคนขอนแก่นโอ้ สองพันบาทนะครับดีใจด้วยนะครับโอ้โหคุณนิพาพรจากวังน้ำเขียวนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
โอ้โห
อ่าท่าน
เป็นสายแปลกๆสายใหม่เข้ามาเรื่อย
มีมาเรื่อยครับหลายจังหวัด
ครับผมอ่ะโทรเข้ามาได้เลยนะคุณนิพาพรวางสายสนิทด้วยนะ ครับอ่ามาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่ะเอาอย่า
ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อนิตยาค่ะ
นิตยา
อ๋อพี่นิตยานะครับเอ่อเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ค่ะ กรุงเทพค่ะ
อ๋อกรุงเทพอยู่ตรงไหนของกรุงเทพครับ
กรุงเทพ
อะไรคะ
อยู่ตรงไหนของกรุงเทพครับ
อยู่วงเวียนใหญ่เนี่ยสำเร็จ
โอ้วงเวียนใหญ่คนบ้านเดียวกันเมืองฝั่งธนบ้านเรา
อ๋อใกล้ๆนี่ครับผม ฝั่งธน
ค่ะ
นะครับอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
สี่แปดเจ็ด
สี่แปดเจ็ด
ทับอะไรครับ
ค่ะ ไม่ได้ทับค่ะ
มีทับ ไม่มีทับเอาคุณพี่ไม่ได้ชมกติกาเราเหรอครับคือว่ารายการของเรานะฮะต้องมีเลขหกนะฮะเราจับเบอร์ขึ้นมานะครับ
ต้อง ครับผม
ขอโทษจริงๆนะคุณพี่ขออนุญาตตัดสายนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
เอ่อคือบางทีท่านร่วมสนุกกับเราต้องชมกติกาของเราด้วยนะครับ
ครับบ้านเลขที่ตรงๆกับที่เราจับปิงปองขึ้นมา
เรา ครับผมนะฮะขอบคุณมากที่โทรมาร่วมสนุกนะครับแต่ไม่มีเลขหกในบ้านเลขที่นะครับขออนุญาตตัดสายเลยนะครับสายต่อไปโทรเข้ามาได้เลยนะศูนย์
ครับผม
สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้ามาแล้ว
สวัสดีครับ
อ่าสายหลุดโอ้โถ
โอ
บุญ้มีแต่กำบัง <laughs> ใช่
แหมจะได้เล่นเกมอีกแล้วเชียว
อ่ะมีไหมสายต่อไป
สวัส สวัสดีครับ
อ่ะ มาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อลินดาค่ะ
อ๋อคุณนินดานะครับ เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จากอุดรค่ะ
อุดรโอ้อุดรหายไปนาน
อุดร อำเภออะไรครับเนี่ย
ค่ะ
อำเภอหยังอำเภอหยัง
อำเภออะไร อำเภอ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมียงเนาะ
อำเภอเมือง
บ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งสองสามทับสองแปดหกค่ะ
อ้าวมีหกอ้าวเล่นเลยโอ้ลุ้นนึกว่าไม่มีหก
อ๋อมีมีหกมีหกเริ่มเล่นเลยนะครับ ป้ายแรกนะครับ
หก อ่า
เจนิฟูดกล่องใหญ่ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องใหญ่หรือเจนิฟูดกล่องเล็กครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กกล่องเล็กกล่องเล็กคนอุดรว้าย
ว้า เป็นกล่องใหญ่แล้วนะครับ
เป็นกล่องใหญ่นะครับโอ้โห
นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับ
อ่า
วางสายสนิทด้วยครับ
แล้วแต่ดวงของท่านนะครับตอบง่ายๆนะฮะเปิดหนึ่งป้ายทายสองป้ายนะครับทายถูกสองป้ายเปิดป้ายรางวัลทันทีนะครับ
ครับผม
โอ้สนุกรายการของเราหาง่ายๆยังมีเงินสด
ของรางวัลเรายังมีอีกเยอะนะครับ
หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วเจนิฟูดกล่องเล็กมูลค่า สองพันสองร้อย บาทมาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อรจนาสุขเอมค่ะ
ครับผมเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อยู่จังหวัดชลบุรีค่ะ
ชลบุรี
ชลบุรีนะครับอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
เลขที่ยี่สิบหกทับหนึ่งค่ะ
อ่ะเล่นเลยยี่สิบหกทับหนึ่งนะครับคุณรจนา
เอาละ อ่าดูป้ายแรกนะครับอ่าเจนิฟูดกล่องเล็กป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับผม
อ่า
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะกล่องใหญ่ขอใหญ่ขอใหญ่เอาละ
เอาละ
ป้ายสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะกล่องเล็กขอให้เล็กเอาละเล็กจริงด้วยอ่ะมีสองป้ายป้ายรางวัลเจนิฟูดสองเจนิฟูดสามป้ายไหนครับ
อ้าว
เอาหมายเลข สองค่ะ
อยากได้เจนิฟูดหรืออยากได้เงินหนึ่งพันบาท
ทั้งสองอย่างค่ะ
ทั้งสองอย่างโอ้โหโลภนะไม่คุณเอ๋ย
ให้ให้ไปเลยไหมให้ไปเลยไหมสองอย่าง
ไม่ต้องป้ายไหนนะเมื่อกี้
สองค่ะ
สองนะพี่หน่อยเปิดป้ายสองป้ายสองป้ายสอง
สองแล้วครับเอา
โอ้โห
เป้หนึ่งพันบาท
เงินสด หนึ่งพัน บาทดีใจด้วยนะคุณรจนาหนึ่งอาทิตย์เราจัดส่งให้นะครับ
ครับผม
อ่ะที่เหลือนี่คงจะเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กนะครับนี่มูลค่า สองพันสองร้อย บาทนะฮะดื่มเพื่อสุขภาพ
ครับ
วันนี้เวลาหมดหมดเวลานะฮะขอบคุณเจนิฟูดผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับและขอบคุณท่านผู้ชมทุกจังหวัดเลยนะฮะทุกสายที่ร่วมสนุกกับเราและชมรายการเราด้วยดีเสมอมานะครับ
ครับผม
อ่ะวันนี้ผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับ
ผมหน่อยเชิญยิ้มครับ
เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป่ากระหม่อมพระพยอมรักดีระวังให้ดีนะที่มีคาถาไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องใช้วิชา